กราบสวัสดีครับคุณอยู่กับpakpoom Channel นะครับหรือ PP 52เกมนะครับก็วันนี้จะมาเล่นเกม Rainbow Six นะครับกับ ลงแรงนะครับอันนี้ผมเล่นให้มันตกนะเพราะผมจะแบบค่อยๆจะทำคลิปแล้วก็เล่นคนเดียวสูงๆไปเรื่อยๆก็ คลิปนี้อาจจะมีคลิปแบบร่วมเรื่องกับน้องด้วยนะครับ ก็ขอโทษทีที่ทำหายหน้าหายตาไปนานที่ไม่ได้ทำคลิป ROV PUBG Dead by Daylight เครื่องเก่านู่นก็ หรืออีกเกมหนึ่งที่ยังทำไม่จบแต่ save หายก็คือ Dead Space ก็ขอโทษนะครับที่ไม่ได้ทำต่อ save มันหาย อันนี้ผมก็จะมาแบบนั่งเล่น Rainbow Six คนเดียวเนาะก็อยากจะ พูดคุยก่อนว่าผมก็ช่วงนี้ผมก็อาจจะมาทำคลิปเนาะอาจจะมาทำคลิปถี่ขึ้นเร็วขึ้นเพราะ มันจะใกล้เข้ามหาลัยของผมแล้วผมก็มีน่าจะมีว่างแค่ช่วงนี้แหละก็เลยอยากจะทำคลิปมั่งเพราะตอน 4 5 6 ก็ไม่ว่างเลยงานเยอะชิบหายกิจกรรมก็เยอะ แต่ปีนี้ก็โควิดเนาะก็จะทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ด้วยเดี๋ยวนี้ก็จะมากลับทำคลิปอย่างรวดเร็วแล้วก็เกมคอมนะใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็บอกได้ครับใต้คอมเมนต์ครับก็จะโชว์ฝีมือพูดเล่นพูดเล่น ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นหรอก อ้อหาห้องนานเหลือเกินอยากสร้างเพื่อพัฒนาเกมมาพูดเล่นพูดเล่นหยอกๆก็คลิปนี้ก็อาจจะมาลงก่อนหรือลงหลัง เกมของ Nintendo Switch นี่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะเพราะผมก็ ทำคลิปในวันนี้ ทำคลิปนี้ในวันนี้ด้วยกัน2คลิปเลยก็เป็นคลิปของเกม Nintendo Switch ก็น่าจะไปรู้กันอยู่แล้ว ถ้ามันมาลงก่อน หรือถ้าลงช้าก็จะเป็นแบบ ถ้าลงช้าก็น่าจะบอกคลิปนี้เลยว่าน่าจะเป็นเกมแบบ เป็นเกมอะไรว่าเป็นเกมอะไรอุ้ยเกมคล้ายๆ MOBA เลย โอ้เดากันไม่ยากเลยเกม โปเกมอนอยู่ไหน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 เฮ้ยไม่ใช่โปเกมอนอยู่ไหน <laughs> ก็ผมก็เพิ่งเล่นนะโปเกมอนอยู่ไหนผมก็เล่นมาประมาณสัก 2-3 เดือน ประมาณนี้แหละ ก็นั่นแหละครับผมไม่ได้ติดตามข่าวเงี้ยเจอห้องแล้วก็ไม่ติดตามข่าวก็เลยไม่รู้ว่ามีเกมอะไรมามั่งเกมฟรีเพราะยังไม่มีตังค์จะซื้อเกมครับมีแต่ตังค์ซื้อการ์ดครับสุดยอดเลย <laughs> พอดีผมก็เป็นนักแข่งการ์ดแหละ ก็เลยเอาการ์ดไปทุ่มก่อนไปทุ่มการ์ดก่อนแล้วค่อยทุ่มเกมทีหลังเพราะเกมนั้นน่าจะได้ทุ่มยาวๆแล้วหลังๆจากเนี้ยได้เติมเกมยาวๆแบนเลยสวนสนุกครับบอกเลยด่านอะไรที่เล่นเป็นมั่งตึกสูงกับชายหาดสวนสนุกเล่นไม่เป็น จำ map ไม่ได้ มันเป็น map น่าเกลียดอ่ะมันไม่น่าเกลียดมันเล่นยากเว้ย มันมีทางขึ้น2ทาง แล้วมีทางเข้าแบบหลายทางมากเลย แต่ชายหาดเป็นแบบแผนที่ที่พอกลางๆนะไม่ยากไม่ง่ายเกินไป เพราะถ้าใครแบบบุกเป็นบุกเก่งอะไรพวกนี้มันก็จะแบบชำนาญไงต้องเล่นกันเป็นทีมนะเกมนี้นะครับถ้าใครไม่เคยดูมาก่อนก็น่าจะไปเล่นเกมเป็นทีมนะครับ เล่นกันเป็นทีมมีตัวเลขคล้ายๆเกม MOBA แต่เป็นแนวเกมยิงปืนเนาะมันมีความสามารถแต่ละตัวอันนี้ก็ทุบอันนี้ก็ปาระเบิดแต่ <laughs> ทำไมทุกคนถึงแบนตัวนี้นะครับมันมีเหตุผลอยู่นะครับมันมีความสามารถคือปาระเบิดสายฟ้าทำให้ความสามารถ ไฟฟ้าหรือสายไฟฟ้าที่วางไว้ใน อะไรวะเรียกว่าอะไรวะในฟอร์สอะ ไม่สามารถทำงานได้ งงแล้วมีโล่สายฟ้าอยู่ตัวหนึ่งที่มันสามารถใช้โล่สายฟ้าใช่ไหมล่ะมันเป็นเครื่องสายฟ้าแบบสายฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละปาใส่ปุ๊บ ถ้ามันติดสถานะสายฟ้าขัดข้องก็คือไม่สามารถใช้สายฟ้าได้เลยจะเป็นโล่โง่ๆเลย จริง มันเลยเป็นตัวที่ถูกแบนแบบ 100% ครับถ้าไม่ถูกแบนนี่ เฮ้ยกำหมัดแล้วนะครับกำหมัดแล้วกำหมัดแล้วแล้วตัวนี้ก็น่าจะกลายเป็นโล่นะครับโล่สายฟ้า เฮ้ยไม่ว่ะเฮ้ยโล่สายฟ้าจะได้เล่นแล้วครับทุกคน เฮ้ยแบนตัวนี้แบนตัวนี้ไปแบนตัวนี้ไปอย่าแบนโล่อย่าแบนโล่ เฮ้ยแบนตัวนี้ดิเพื่อนสวยสวยแบนไป ไอ้ตัวนี้มันมีความสามารถ ได้ยินเสียงโซน่านะถ้ามีคนในอยู่ในระยะนั้น no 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 ไม่ ทำไมต้องแบนโล่ด้วยล่ะโล่สายฟ้ามันอาจจะออกจากเก่งเก่งปะวะ เล่นตาแรกมาจำได้ก็ไม่ได้เล่นนานเนาะเกมนี้ Rainbow Six ก็อาจจะเล่นกลางๆหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ <laughs> จริงก็เป็นความจริงนะที่ปฏิเสธไม่ได้เพราะไม่เล่นนานแล้ว ก็ซื้อตอนช่วงลดราคาเนาะราคา200เล่นตัวอะไรดีวะเงี้ย เนี่ยได้ skin ใหม่ด้วยนี่ skin จาก อีเวนต์เนาะเป็นอีเวนต์ของเอเลี่ยนเนาะที่มันมาภาคใหม่เอเลี่ยนหาเหวอะไรไม่รู้มันอะ ก็ถ้าใครอยากให้ซื้อเกมนั้นหรือรีวิวเกมนั้นก็ได้นะเดี๋ยวผมก็อาจจะรอรีวิวเพราะคิดว่าจะซื้ออยู่ ซื้อมาเล่นเห็นมันน่าสนใจดี แต่เอเลี่ยนน่าจะได้ถ้าเป็นฝั่งบุกเนาะแต่ถ้าเป็นอีเวนต์อะเราเล่นได้ถ้าฝั่งบุกฝั่งตั้งรับเดี๋ยวโคตรเท่ หมดเลยถ้าใครทันอีเวนต์นั้นน่าสนุกจริง น่าเสียดายน่าเสียดาย โอ้ชิบหายเดี๋ยวเพื่อนระเบิดเดี๋ยวเพื่อนระเบิดใจเย็นใจเย็นใจเย็น เกมนี้มีโดรนด้วยนะครับมีโดรน หายแป๊บนึง
Op 4 has located a bomb.
ตั้ง
Plan your defenses accordingly.
เฮ้ยมันตั้งตรงนี้ไม่ได้หรอวะตั้งไม่ได้ดิ โอ้มันตั้งไม่ได้ว่ะแป๊บนึงแป๊บนึง ทำไมมันตั้งไม่ได้วะแป๊บนึงตั้งตรงนี้แม่งเลย What the fuck What the fuck ได้แล้วตั้งแล้วไอ้ความสามารถนี้นะครับมันบอกว่าเมื่อมีระเบิดหรือมีอะไรโยนเข้ามามันจะถูกทำลายทั้งหมดนั่นแหละ ระเบิดไฟก็ถูกทำลายนะระเบิดควันก็ถูกทำลายนะ แต่โดรนไม่รู้
10 seconds left.
หรือเปล่าไม่แน่ใจว่าโดรนถูกทำลายหรือเปล่า แต่ผมไม่ได้ฟอร์สผมไม่ซีเรียสอยู่แล้ว
Down to 5 seconds.
ต้องดักไว้ก่อน
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
เฮ้ยแล้วลืม ผมลืมใส่ scope มาไม่ได้เลยทำไม scope ไม่มี พีคไม่มีพีคโอเค เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่เล่นยากอยู่นะครับ เฮ้ยนี่ไงนี่นะ โหไปนึงแฟดแน่นอนระเบิดนี่ไงว่าแล้ว เฮ้ยกูโง่เหรอฮะคิดกูโง่เหรอ แต่เวไม่มีอันนั้นอะแตกชิบหายเลย ใจเย็นอะ อะไรเพื่อน อะไรเพื่อน ใครยิงอะไรวะอ๋อระเบิดควันตรงนี้ ว่าแต่เพื่อนมันยิงอันนั้นละ เฮ้ยเจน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  เจนเพื่อนเจนเจนเจน แค่เราดักเว้ย ไม่มี scope แล้วเล็งยากอ่ะโอ้โหถ้าใครแบบเข้าใจแบบคนเนี่ยติด scope อ่ะน่าจะเข้าใจกันอ่ะ
Be advised, Op 4 has located a bomb.
เฮ้ยโด น ชิบหายโดน แต่โดนมิวเนาะโดนมิวไอ้มิวไม่เป็นความสามารถคือ ทำให้สัญญาณขัดข้องได้ถ้าใครมาในระยะที่มิววางเนาะ มิวคืออะไรมิวคือนมหรือเปล่าครับทุยไม่ใช่นะครับเป็นตัวละครหนึ่งนะครับแฮ่เดี๋ยวจะมานั่งเล่นมุกนะครับ <laughs> ไม่ตลกเลย What the fuck มันมาตรงไหนวะน่ะอ๋อมันมาจากตรงนี้มามุมยิงอ๋อรอดัก เราไม่น่าเดินเนาะเราน่าจะดักรอ พลาดโทษ พลาดเพราะตัวเอง แค่ยื้อเวลาเว้ยเกมนี้แค่ยื้อเวลาเราก็ชนะได้เหมือนกันเว้ย นั่นแหละมีกล้องอยู่มีเฮ้ย นี่ไงโอ้โหกำลังจะเปิดเลยแล้วใครแม่งเสือกไป mark ตรงนั้นว่าน่ะศัตรูได้ยินนั่นน่ะ เข้าไปโดนช็อตนะเข้าไปโดนช็อตนะเข้าไปโดนช็อตนะ เช็คกล้องครับเช็คกล้อง เว้นกรรมละเว้นกรรมละเว้นกรรมละ มึงอย่าดิมึงอย่าดิไอเวนแล้วมึงก็กดทำไมวะ
One Op 4 remaining.
สวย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  สวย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  nice nice bro nice bro
Friendly victorious. Hostiles eliminated.
สวยเนี่ยโอ้โหมี scope เลยยิ้มแหละไม่มี scope เลยร้องไห้เลย ปืนดีดเรายังพอเล็งจุดกลางไงแต่ไม่มี scope แม่งดีดแม่งเล็งยากชิบหาย พูดจริง <laughs> มันไม่ใช่เล่นๆนั่นน่ะ scope ล่างยังไงต้องเอาข้างล่างอยู่แล้วเพราะเรายังไงเราต้องมีตัว roam อ่ะ นี่มี roam ครับ roam คืออะไร roam คือช่วย carry หรือเปล่าครับเอาไม่ใช่นะครับใจเย็นไม่ได้เอาเกม ROV มาใส่เกมนี้สักหน่อยนะใจเย็น roam คือวิ่งไปข้างบนวิ่งไปเช็คศัตรูเฉย ซึ่งเราก็จะเล่น trap อยู่ กับดักหมี ก็วิ่งมันตัว roam มันจะเป็นตัวที่วิ่งเร็วที่สุดแล้วก็มา reinforce ข้างบน ไม่ให้ฝั่งตรงข้ามเจาะลงมาข้างล่างได้ แต่จะมีตัวแต่ฝั่งบุกจะมีตัวเจาะอยู่ตัวเจาะเหล็กอะตัวเจาะ reinforce อะ ตัวเจาะฟอร์สนั่นแหละ เรียกสั้นๆเนี่ย ดักหมี กับดักหมีมันมีลูกซองเปิดทางได้อยู่ มันเปิดได้ ตอนนี้เอาแต้มแล้ว <laughs> ไปเปิดทางหิวแล้วเอาแต้มก่อน
Secure the bombs.
เนี่ยเห็นว่าไม่ตัวเปิดแล้วเฮ้ยมันเอาปืนหลักลูกซองว่ะเฮ้ยทำไมนายใจเด็ดจัง เราใจเด็ดเหมือนนายมากเลยอะ
Be advised, a bomb location has been compromised.
แม่งเห็นลูกซองนะอยากออกมาเหลือเกิน แต่แบบนี้น่าจะ เอาแบบตัวติดกล้องมาตัวแบบเพิ่มกล้องอะ เพิ่มการระยะในการมองเห็นน่าจะดีกว่าเนาะ
10 seconds left.
ใครให้นะมาอะไรเวน
Down to 5 seconds.
ถ้าตัวพิษมาคอมโบตัวนี้ยิ้มอ่ะบอกเลย โดนทางกับดักโดนทางพิษอ่ะนี่ยิ้มเลย
Op 4 has located a bomb.
เผื่อมีคนโง่นะเหมือนเราเพราะเราก็เคยโดนกับดักตัวเองอยู่แล้ว เคยโดนกับดักไม่ใช่กับดักตัวเองนะคือโดนกับดักคนอื่นอ่ะ เดินมาก็โง่เดินมาไม่ดูเท้าไม่ดูหางหิวเลยแหละเรียบร้อยแตก เอาไงอ่ะเอาไงมาดิ วันนี้เปิดทางก่อนเปิดทางก่อน สวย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 มันเจ็บมันเจ็บสวยสวยสวยมันเจ็บมันเจ็บ สวยโอ้โหลูกซองมึงโหดจัดโหดเกิน อุ้ย นี่มันเห็นได้ไงวะ ไม่เห็นได้ไงวะ เฮ้ยเฮ้ยมันเปิดโปรปะเนี่ย ไม่น่าเปิดทางใช่มันไม่น่าเปิดทางตรงนั้นไม่น่าจะเปิดทางข้างล่างเฉย ใช่ผมเล่นพลาดแหละโทษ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  <laughs> ไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้ว แล้วทุกคนแย่งรัดคิวไปหมดแล้วครับมีแค่สองคนที่ไม่ได้คิวแต่แต้มนำไงถ้าแต้มนำก็นับอยู่
Op 4, last operator standing.
ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้คิวเหมือนกันว่ะ
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
เราเป็นเพื่อนกันนะฝั่งตรงข้าม เรียบร้อยสวยนี่มันปลาอะไรวะมันปลาอะไรวะอ๋อหน้าปลาแบบแฟดเพราะเมื่อกี้เป็นตัวแฟด น่าจะปลาแฟดมาแล้วก็แฟดก็หายแบบงงๆเลย งงงวยจริง ห้องนี้ต้องห้องครัวเอ้ยไม่ห้องครัวมันต้องเป็นห้องอะไรวะห้อง เพนเฮาส์หายอยู่ไม่รู้อะ เป็นชั้นสองนะชั้นสอง ชั้นสองก็น่าจะเป็นตัวกล้องอะกล้องหรือโดรนอะโดรนโคตรเกรียน แต่ถ้าเราเอาปืนถนัดสุดเหรอ คิดถึงเหลือเกินมิว นะครับตัวมิวนะครับตัวมิวนี้ทำมาจากนมนะครับบอกไม่ใช่ นะมันมิวมิวมิวคือมิวจิ หาหิวเลยเล่นมุกหาหิวมุกฝืดชิบหายเลย ถ้ามีน้องแจมนี่ก็คงแบบ เล่นมุกกันแบบทั้งวันทั้งคืนน่ะ แล้วก็เล่นรูบิกรอนะครับหยอกหยอก
Secure the area.
เล่นทำเหี้ยอะไร
Keep the bombs protected.
เล่นทีก็เสียดิ รออะไรฉลาดครับ150ล้านคิวนะครับ วางติดตรงนี้ แล้วก็วางติดตรงนี้พอเรารู้นะครับมันจะต้องมีคนเล่นฟิวนะครับ ฟิวสโตนนะครับเอาละมันฟิวสโตนอันนั้นมันฟินสโตนเฟนไม่ใช่ฟิว เดี๋ยวมันมีคนตัวเล่นตัวระเบิดนี่ฮาขำตรงขำแตกเลยนะ
OpFor has located a bomb.
อุ้ยโดน
Be ready for assault.
หน่อยสัตว์โดนเหรอโอ้เมื่อกี้เห็นโดนอะไรไหมเห็นโดนอะไรไหม เห็นโดนอะไรไหมไอเวนเห็นโดนเหรอ
10 seconds left.
ซึ่งที่ความเรารู้นะครับด้วยความที่เรารู้นะครับเราก็วางตรงนี้แม่งเลย
5 seconds and counting.
เพราะมันไม่สามารถเจาะได้เนาะไอ้พวกที่มันใช้แบบสายฟ้าอะไรพวกนี้มันเจาะไม่ได้
OpFor has located a bomb. Get ready to engage.
เรายังไม่ระเบิดตรงนี้เนาะ เราว่าจุดสำคัญ <laughs> ถ้าเราว่าข้างบนนะมึงดักตรงนี้เราว่าข้างบนนะ โอ้ติดโอ้แล้วมึงใครตัดสรุปให้วางตรงนั้นวะนะไม่เป็นไรเพื่อน ไม่เป็นไรเพื่อนเราจะแอบตรงนี้ไปด้วยกันเพื่อนเราจะแอบตรงนี้ไปด้วยกันสักพักมันปาระเบิดมาแตก ไม่มีตัวแบบไม่มีตัวคนแบบคนเล่นแบบอันนั้นไงกันระเบิดอะ แต่ปาปุ๊บแล้วมันยิงระเบิดให้ โอ้ถ้านายเล่นก่อนเดี๋ยวเราจะเล่นฮิวก็ได้นะตาหน้าแต่คงไม่มีตาหน้าละ ตาต่อไปก็เป็นฝั่งบุกเนาะเพราะมันฝั่งละตั้งแล้วมันฝั่งได้แค่3ตา แล้วผมเล่นเกมนี้ไปนานทุกคนน่าจะสังเกตว่าทำไมเราเล่นได้แต่ฝั่งป้องกันเดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกันเนาะว่าทำไมถึงเล่นได้แค่ฝั่งป้องกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ <laughs> แล้วแต่คนพัฒนาเกมอะใจดีหุย เรียบร้อยแตกเรียบร้อยแตกเรียบร้อยแตกมึงอย่าเล่นนะกูจะทำ ผมผู้ชำนาญโล่นะบอกก่อนผู้ชำนาญโล่นะไอเวนอย่ามานั่งเล่นโล่เป็ดเห็น รู้แล้วตัวอะไร <laughs> เห็นแค่ไฟก็รู้แล้วตัวอะไร มันเป็นตัวหน้าไม้นะตัวหน้าไม้ความสามารถหน้าไม้โอ้โหยังไงทีมเราชนะอยู่แล้วมีคนเก่งอยู่ในทีมครับ3คนเดอะแบก โล่อะเอ้ยไม่ใช่โล่อะไอตัวอะไรวะ ไอตัว ผมไม่ใช่เล่นแล้วแป๊บนึงตั้งใจเล่นแป๊บนึงไม่ใช่เล่นแล้ว แป๊บนึงนะ หายวะ ชิบหายแล้วมันเห็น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 แล้ว มันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว มันอยู่ตรงมันอยู่ห้องนี้อยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้มันอยู่ห้องนี้เรียบร้อยเรียบร้อย แตก
Remaining.
เรียบร้อยแตกมันอยู่ห้องนี้เวน ไม่ได้แดกหรอกกูมีเกาะนี่แต่เกาะทำหาอะไรไม่ได้เลยเพิ่งรู้เนี่ยสังเกตโล่สิครับเกาะครับเกาะไม่ยังไม่รู้เลยเนี่ยอยากจะรู้จริงๆว่าเกาะมีทำที่อะไรครับเกาะมีทำที่อะไรครับ
Hostiles eliminated.
อยู่แล้วนะเนี่ยครับอยู่แล้วนะครับเล่นมิวของตัวที่ผมเล่นถนัดนะครับอยู่แล้วนะเพิ่งเห็นเมื่อกี้เพิ่งเห็นจริงๆนะแล้วการสังเกตอ่ะจะเห็นใช่ป่ะเราก็เพิ่งเห็นเฮ้ยทำไมไม่ยิงวะ ถ้าเป็น pro player มันจะยิงเลยโดยที่ไม่สนอะว่าเป็นฝ่ายเดียวฝ่ายเราหยอกหยอกหยอกยิงฝ่ายตรงข้าม เพราะผมก็เคยมีเหตุการณ์หนึ่งอะเฮ้ยเจอตกใจนึกว่าใครยิงเพื่อตายหาเรียบร้อย เรียบร้อยสัญลักษณ์ขึ้นตัวแดงเลยนี่ไงฟิวตัวฟิว แต่ผมจะเล่นโล่ผมถนัดโล่สุด คนชำนาญเท่านั้นที่จะเล่นโล่นะไม่หรอกโล่มันโกงเกิน เฮ้ยแต่ไม่เอาด้วยแล้วเริ่มรู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามทำไมไม่แบนโล่แล้วเริ่มหวั่นๆอยู่ เล่นตัวนี้ด้วย ไรอัน เป็นตัวที่บังคับให้ฝ่ายตรงข้ามหยุดนิ่งภายในเวลาระยะ 5 ถึง 10 วิประมาณนี้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามขยับเราจะรู้ตำแหน่ง ตลอดทุกๆ3วินาที แค่3วินาทีนะ ทุกๆ1วิใน3วินาทีก็คือ1วิแล้วก็1วิแล้วก็1วินั่นแหละ ดูตำแหน่ง ถ้าฝ่ายตรง
Need to locate a bomb.
ข้ามหยุดหมดก็เราก็จะได้เปรียบในด้านการบุกเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เราต้อง เล่นชำนาญเพราะปืนแม่งดีดเหลือเกิน <laughs> แล้วเราก็ไม่รู้ทำไมเราเล่นปืนดีดด้วยโอ้
Drone has located a bomb.
ยกองติดกองติด เราแค่เล่นแบบกระโดดแล้วก็ไต่ เครื่องข้างบนครับ ไม่ทำอะไรอ่ะ หยอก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  เพราะเรารู้อยู่แล้วไงว่ามันยังไงมันก็อยู่ข้างบนแล้วแต่เราเช็คด้วยมีมิวอ่ะ ชิบหายแล้วมีมิวเนี่ยชิบหายแล้วมิวชิบหายแล้วเอ้า ลืมไปมันอยู่เวนอยู่แล้ว ไม่น่ากระโดดไปเลย
10 seconds.
โอ้นะครับท่านผู้ชมบอกเลยไม่น่ากระโดดเลยเพราะช็อตเมื่อกี้เรียบร้อยโดน
5 seconds to go.
หาย ส่วนใหญ่คนที่ไม่ค่อยขยับโดนส่วนใหญ่เขาจะ save โดนเนาะแล้วก็เอาเดินมาวิ่งมา เก็บโดนแค่นั้นแหละ
Located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
ยิงโดนแม่ง เลย <laughs> หยอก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  เดี๋ยวจะมีแบบจุดยิง spawn peek เนาะจะเป็นจุดเนี้ย spawn peek หน้าต่างไหนหน้าต่างไหน
You have located a bomb.
โอ้โหเริ่มมาเราเพื่อเราโดนแล้วรีบเข้าทำไมวะตัวละครที่เพื่อนตายคนแรกมันเป็นตัวละครที่ ไม่ความสามารถ บินได้มันไต่มันแบบดึงอ่ะเป็นเชือกดึงอ่ะดึงทะลุกำแพงได้อ่ะ มันต้องมีคนโง่เหรอวะ โอ้ไม่โง่จริงวะ โง่จริงวะเป็นไงนะ ไม่น่าว่ะพลาดเลยชิบหาย นี่เมื่อกี้จำได้นะมันมีท่ออยู่นะมีท่ออยู่นะ มีท่ออยู่นะ มีท่ออยู่นะใช่มีท่อแล้วก็ เอาโดรนไปดูดิครับรออะไรอ่ะ ด้วยความฉลาดของเราเรารู้นะครับว่าตรง ไม่กลัวความฉลาดแล้วไปละปาแฟดโชว์แล้วกัน <laughs> ทำไมมันไม่ลงทำไมมันไม่ลงข้างล่างล่ะ เรากดแล้วกัน ถ้ามันไม่ลงข้างล่างเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกที่มันลงข้างล่างอะ ด้วยความสมจริงของเกมนี้เกินไปครับมันเด้งได้เฉย มันเด้งได้ไงวะ โอ้ยจำจริง โอ้ไม่ตายได้ไงวะอ๋อลืมไปเอาที่ติดหัวปืนเป็นปืนเบา เป็นแบบปืนเก็บเสียงโอ้ทำไมเราไม่เอา damage วะเฮ้ย skin สวยว่ะ Black Ice เป็น skin Black Ice skin ที่หายาก มันเป็นคนเล่นโล่อะ โล่ไม่คุ้มนะบอกเลยเล่นโล่ตรงนี้ไม่คุ้มอ่ะ ก็หวาคุ้มดิแล้วทำไมฝ่ายตรงข้ามไม่แบนโล่วะ ตาหน้าเล่นโล่ด้วย นึกว่าฝ่ายตรงข้ามมีแบบไอตัวแบบพุ่ง stun โล่อะแล้วโล่มันก็จะแบบหุบลงอ่ะก็คือแบบมันจะล้มลงเลยอะ แล้วมันก็จะยิงซ้ำโล่ นั่นแหละก็เลยไม่ค่อยกล้าเล่นกลัวอยู่ยังกลัวอยู่เผื่อฝ่ายตรงข้ามมี เห็นแบบนี้ก็ ไม่กลัวแล้วมันไม่มีแน่นอนเพราะต่อไปเราก็จะเล่นโล่ โชว์ความเป็นหนึ่งของ MVP โล่ให้ดู โล่มันโกงขนาดไหน อะมาดูกันนะครับ
Friendly, last operator standing.
1-3มันชนะได้หรือไม่ไม่ชนะหรอกจริง ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่บุกอะมันไม่ชนะหรอก ดูความโกงดูความโกง ดูความโกงดูความโกงดูความโกงมา ยิงไม่พังครับโล่โคตรถึกอะโดนระเบิดไม่พังด้วยอ่ะกินเอาเดี๋ยวทุกอย่างไม่พัง โล่โคตรโล่ทำจากไทเทเนียมป่ะเนี่ย เนี่ยปาระเบิดคงเบิดควันด้วยเราไปเช็คโดนด้วยโอ้โหโดนมีแค่นี้ใหญ่ไปเช็คเลย นี่150 ล้านไปคิว นี่
Have been eliminated.
มันคิดเว้ยมันที่ผมเห็นอ่ะมันคิดเว้ยว่าจะเอานี้เว้ยเอาโล่มากันหลังมาแล้วให้มันกดเว้ยแต่มันโง่ปะวะมันมีทางเข้าสองทางมันโง่ปะวะ โอ้ยกูปวดหัวว่ะ เล่นได้ไงเนี่ยคิดว่ามีทางเดียวว่าที่มีทางเดียวจะไม่ว่ามันเลยมันฝ่ายตรงข้ามต้องมาขับวิ่งมาไงวิ่งเข้าแม่ง เอ้ยไม่มีสองทางมึงไม่คิดเลยเหรอวะว่ามีสองทาง กูเล่นโล่เองก็ได้วะ โล่ไม่ต้องใช้เก็บเสียงนะยังไงต้องใช้เลเซอร์อยู่แล้ว ระเบิดควันครับแนะนำว่าระเบิดควันดีสุดเอามาวางเอ้ยสวยคู่ของฉันระเบิดแฟลชระเบิดควันคู่ของฉัน ว่าไง เอาไม่ใช่ไม่ใช่มันสุ่มเราสุ่มด้วยนะเราก็สุ่มด้วยมา โลแฟดสุ่มก็โลใหญ่สุ่มเหมือนกันปะ โลแฟดเป็นตัวโลเข้าก่อนนะแล้วก็แฟดใส่หน้า ในระยะที่กำหนดนะแต่ผมก็จำไม่ได้ระยะเท่าไหร่แต่แน่นอนแนะนำว่าแฟดใกล้ๆดีกว่า แฟดไกลๆนี่เหี้ยเลยนะครับบอกเลยท่านผู้ชมบอกเลยแฟดไกลๆนี่เหี้ยนะครับ เพราะผมก็เล่นตัวแฟดอยู่ แต่แรกเล่นไม่เป็นหลังๆอ๋อมันต้องวิ่งเข้าใส่แล้วก็แฟดใส่หน้าแล้วก็เล็งยิงโอ้โห แม่งเอ้ย ปวดหัวเลย น่าจะเอาข้างล่างละนี่น่าจะเอาข้างล่างละปะวะ ไม่เอาข้างล่างว่ะเอาห้องนอนนู้นหน่อยเอาห้องนอนที่เราเล่นเนาะตามเมื่อกี้ โอ้ชิบหาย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแงนแงนแงน แงนแงนครับแงนยาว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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเพื่ออะไรไม่รู้เหมือนกัน110 ล้านในคิวครับ
10 seconds.
โอ้โหอย่ามีมิวใช่เลยเพื่อนอย่ามาอุ้ยเดี๋ยวมันเห็นเดี๋ยวมันเห็นโดนเดี๋ยวมันเห็นโดน
5 seconds before insertion.
เดี๋ยวมันเห็นโดนเดี๋ยวมันเห็นโดนโอ้ชิบหายชิบหายใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหลนเลยมือลนเนี่ยมือ สั่นเลยลนเอ้ยมันแต่มันดักเว้ยแต่มันดักเว้ย
Bomb must be located.
โอ้ย เมื่อกี้มันดังอะไรวะ กับดักหมีใช่กับดักหมีมันตั้งกับดักหมีเมื่อกี้เว้ย เกิดมีคนดักแบบอันนั้นไงดัก respawn ดักยิงอ่ะหน้าหมี แห่งชอบเลยคนดักยิง ในโลแฟบไปข้างในละ แต่ถ้าแนะนำว่าถ้าเป็นโลใหญ่ก็เข้าทางนี้ดีกว่า แต่ใช้โดรนนะใช้โดรนนะ แต่ใช้โดรนไปเปิดก่อนนะเปิดหาคนก่อนนะ thank you thank you thank you เหี้ยแล้วไม่มีใครมีตัวระเบิดเลยวะ อ๋อตัวระเบิดมาถูกตายแล้วด้วยไหวเวน อ๋อสวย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  สวยสวยขอเช็คก่อนแล้วกัน โอ้โหอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า อย่าเข้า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  อย่าเข้าเป็นเด็กค่ะ โอ้มันยิงไม่ทำลายวะมันต้องยิงกี่นัดวะ ไอ้เหี้ยปืนกูแม่งมีหลายนัดปะวะน่ะ110 ล้านในคิวของผมนะครับ เฮ้ยโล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 เฮ้ยโลโลตายเฮ้ยโลโลแตก110 ล้านในคิวผมนี่กระโดดข้ามครับกระโดดข้ามตรงนี้ปุ๊บ กระโดดข้ามตรงนี้ปุ๊บนี่ ใครๆก็รู้ปะวะ
Bomb has been located.
อุ้ย หุยแม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย นี่ไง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 ชำนาญโล่ไอ้เวนอย่ามาคิดจะสู้กับคนที่ชำนาญโล่มาก่อนไอ้หนู ใครมาอีกใครมาอีกมา อุ้ย
Must recover the
อ้าวลืมกับดักหมีกูลืมอีกแล้วเลือดเหลือ20โอ้ชิบหาย ชิบหายชิบหายมาดิครับก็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 มาดิครับอุ้ยอยากโดนได้อุ้ยอยากตายว่ะอยากตายอุ้ยอยากตายว่ะอุ้ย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 อยากตายว่ะอุ้ยกูจะตายแล้วนะกูจะตายจริงแล้วนะอุ้ยเนี่ยกูจะตายจริงแล้วนะ อุ้ยเอ้า <laughs> โอ้โหแล้วเราก็แบบไม่สังเกตข้างหลังเนาะเราก็กันแต่ข้างหน้าหนูก็เห็นเพื่อนมันยิงอ่ะ โอ้โหแล้วใครจะไปตัดสลูวะน่ะเรียบร้อย nice bro nice bro
Mission successful.
โอ้ชนะชิวๆอยู่ครับก็ฝีมือผมอยู่แล้วนะหยอกหยอกหยอกก็เพื่อนนี่แหละ8 kill เนี่ยแหละโอ้โห the bag is the bag แบกจริง ผมก็ที่2อยู่แล้วนะ ฝีมือพอตัวชำนาญโล่ชำนาญโล่ <laughs> อย่างชอบไปเลยอย่างชอบชำนาญโล่ ก็เกมนี้เป็นเกมที่แบบผมสำหรับผมว่าสนุกนะ เป็นเกมที่แบบต้องคิดเยอะวางแผนกับเพื่อนร่วมทีมผมก็แรง อะปะวะ แรง ไม่เคยใครเยื่อนนะบอลเลย เพราะผมแบบอยากทำให้แรงตกไงอยากรู้ไงอยากรู้ว่าไงความแบบทรมานแบบแรงแบบติดลบอ่ะแม่งไม่อยากแล้วเห็นน้องพูดมาปุ๊บไม่อยากแล้วไม่อยากจะติดลบแล้ว ถ้าใครเจอ ประสบการณ์แบบติดลบนะครับก็น่าจะแบบพูดคุยกับผมได้เพราะผมก็ไม่อยากจะลองนะ พอแน่นอนก็ แหกครับ <laughs> ลงแรงยาวๆแรงไม่ขึ้นโอ้โหร้องไห้เลยตอนนั้นร้องไห้ครับก็ เดี๋ยวพอกันแค่นี้ดีกว่าเราของปากของคอกันครับ พูดเฉยๆว่าเดี๋ยวจะมาเกริ่นว่าจะทำคลิปอะไรหรือเปล่าทำแน่นอนครับพอเลยทำแน่นอนช่องนี้ผมไม่ทิ้งไปไหนหรอก แต่ผมจะโดนแฟนทิ้งอ่ะ <laughs> เล่นมุกเหี้ยอะไรวะเนี่ยไม่เกี่ยวหาเหวอะไรกับช่องเลยครับก็ ขอจบแค่เท่านี้นะครับถ้าใครชอบนี้คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ bye bye you again yo.